ครับวันนี้ผมอ่านข่าวเทคโนโลยี หนุนทางใหม่เข้ามาวันแรกเนื้อจองข้อมูลอ่านหนุ่มกำไรโต ความราคาอุดหนุนบริษัทสุพีดีไวจำกัดมหาชนและ อาในการเข้าซื้อเครื่องวันแรกในต่อหลัง ประเทศไทยเปิดทางเข้าราคาหุ้นอยู่ที่ .7 ล้านบาท เพื่อขึ้น014 บาท และ การบวก 5.3% จากราคาเสมอของหุ้นไอโฟน ที่ 2.60 บาท โดยทางบริษัทเป็นผู้ออกแบบ ต้องการจะจำนวน แบบเทคโนโลยีสาร สมควรแบบจอง ประการด้วย3กลุ่ม เกิดจากได้แก่หุ้นจำนวนต้องอุปกรณ์ แบบเทคโนโลยี สาร และ ได้เครื่องขายอาดีเช่นแบบ เครื่อง โครงสร้างแบบ ฐานและแบบศูนย์ ควรข้อมูล บริษัทการดูศึกษา ชม แบบ คอมพิวเตอร์3หุ้นได้ช่วง แบบคอมพิวเตอร์ ขอบคุณครับ